สวัสดีครับผมมาหาแมงแข้งครับผมถึงมาเขาเก็บแมงแข้งอยู่ครับ แมงแข้งนะมันตามทุ่งนาครับผมใช่ล่ะ
ไปไปดู
ไปดูกับแม่ดาวเลย
นู่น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 กับแม่ดาวหน่อย
อีล่าอีล่ายืนอยู่เฉยๆนะ
มีแข้งอหย่างนี่หวานอหย่างนี่
นี่นี่ไงนี่มันแข็งไงเห็นไหมมันลงแล้วเนี่ย
ว่าถ้ามันแข็งมันจะมีเป็นแผงนะ
เป็นแพเลยไปพวกพ
เอ้
โอ้นี่ไง
ติ๊กไปนู่น
ยเป็นเพ
กับแม่ดาวพวก
โอ้ใช่นี่ไงใช่
ว้าย
อีหยัง
ตายไปหมดแล้ว
อะไรเนี่ย พอติ๊กมาเอาเครือนี้ก่อน
เขาติ๊บมาเขาไม่ดาว
ใส่เป็นเพ
นี่มาพี่มาพี่
เขาไม่ดาวผมไปดู
พอติ๊กมาเอาเครือนี้ก่อน
เฮ้ยมันมีสองตัวเลย
หนูก็เก็บสิคะลูก
เร็วเร็วเร็วพอติ๊กนี่ไง
อ่ะแม่เอาบไดที่นี่สู
ใส่
นี่ไง
บ่เห็นว่าตัว
ดำๆนี่อยู่กับเครือผักบุ้งนี่ไง
แล้วแม่ถือมา
โอ้แมงแค
เดี๋ยว
อ่ะ
งนี่
นี่ไง
หนูถือกระล่มแล้วแม่จะให้ครู
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอา
เห็นบ่พี่น้อง
เห็นบ่เนี่ยนี่เห็นไหมเนี่ยโอ้เป็นแถวเลย
นี่พอปุ้ยแถวนี้ด้วย
อืม
นี่
ดำดำ
ทำไงวะ
นี่
มันเอาบไดที่นี่
เก็บเลยเลย
เก็บเลย เออ นี่เห็นไหมเนี่ยเห็นพลาสติกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่โอ
โอ้
้โอ้
เอาแล้วเนี่ย
มันก็เอากรุ๊ปมาใส่
อุ้ยตัวบักเยอะ
ใช่ มันต้องมีกรุ๊ป
เออกรุบ
เอาสวิงสวิง
แม่แม่ดู
เออแม่นอยู่
เออไปเอาสวิงด้วยลูก
ว้า
เนี่ยมันจะลงหูเด้อ
มันก็ไต่ออกแล้ว
เนี่ยเนี่ยเออ
นี่ไงนี่ไง
กินได้เลยเหรอพวกเธอ
แม่ดูนี่แม่
นี่แกง
โอ้มันจะไป
ไหน
นี่
แล้วนี่
ไหน
นี่ครับเนี่ย
เต็มหนึ่งนี่
เอามาเก็บแม่ลูก
โอ๊กบ่อยเอากระแว่นมา
แม่แข้ง
แม่เบิ้ง
มาเก็บแม่ลูกมาเก็บแม่อันนั้นเด้
แม่แข้งอันนี้หอมขนาดครับ พี่น้อง
แม่แมงแคงขาโป้งอะ
แม่แข้งยังก็
แมงแคงขาโป้ง
แม่นี่ แม่เต็มเลยแม่
แม่แข้งขาโป่ง
แม่โบเห็นลูกแม่โบ
เก็บโบทัน
ทางนี้ก็เอาทางพี่เอาเอาเอานี่ฮะ
เห็น
อุ้ยตัวน้อยๆนี่ ตัวอ่อนเลย
ก็ดีวะ
ลองบีบจนมันตาย
ยักษ์ยังว่าบีบจนตายแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ยตัวไม่เสื้อแม่
เอา
ใส่แม่แล้วก็
แม่แม่อย่าหาสู
เอาปีมาเขย่าเขย่าลงด้วย
จี๊บสั่งขลมให้แม่หน่อยลูกแม่
นี่นี่นี่
อืมอันนี้เขาล้มมาบ่ได้กั้ง
ฮอน
<laughs> อ่ะบ่กั้งใส่อันนี้ พี่น้องป้องไปเอ้ยโอ้
เออ
เฮ้ยอะอุ้ยบินไปแล้ว
หาแมงบินด้วยเหรอ
ใส่นะ
มันมันบินออกไปจากฉันแล้วอะ
แล้ว
เอ้า
ฮะนั่นเออ
โอ
เอาให้
้
ขาใหญ่
ฟิวหน่อยลูกอ่ะ
มันสิเป็นตัวแบบนี้ป่ะครับ
ให้พอติ๊กดู ตัวนี้มาก่อน
แมง
ไปเบิ่งอันแดงๆมันออก
แมงแข้ง
อ่า
แมงแข้งไปเขาอะเนี่ยมันอยู่น้ำต่ำไปเขา
เดี๋ยวแม่แม่เลยลูก เนี่ยแล้วมันก็ลงไปข้างล่างแล้วเขาก็หาบ่เห็นไหน
เอออุ้ยพี่หวานนี่ไงลูก
อันนี้
โอ้มาตอนแดด
แม่
พี่หวาน
แดดเลย
บอกพี่น้องหน่อย
ฝั่งนี้ พี่หวานนี่ต้องเยอะเนี่ย
ว่ามาทำอะไร
มาเก็บอะไร เก็บแม่แค่
รีบมาหาแม่หน่อยลูกรีบเอาขนมให้แม่หน่อยลูก
แม่เก็บ
ตัวคนใหญ่เลย
เฮ้ยเด็กๆเขา
มัน
เนี่ย
เขา
อยู่ตามมันนี่ครับ เกี่ยวเขาแล้ว มันอยู่ตามคะน้านี่ครับเนี่ย
ตามใบใบใบอะไรอย่างต้นผักบุ้งน่ะ
มันบ่ ตามต้นผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ไอ้สวิง
คือผักบุ้งเลยอะ
โอ้ย
เออพอจีพอบุญมี
มาพี่ฟิวมา
โอ้ย
สวิงเนี่ย
เอา
โอ้ยถล่มกันเลย
พอปุ้ยพอปุ้ยต้องหา
เอา
แม่แม่
ให้
แม่
มันสว่างเกิน
นี่ดูสิดูสินี่ไงพลาสติกนี่ไง
ดูเครือนี่นะ
อยู่โฮมใส่
เอาติ๊กเอามาเอา
นี่ไงนี่ไงดูดิ
โอ้ย
มาส่องตรงนี้เลย
นู่นไงเป็นเครือนู้นขึ้นไปเลยนู่นเห็นไหม
อ่ะส่องมาตรง
ครับเนี่ย
นี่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 ยิ่งสวยเลยเนี่ย
นี้ด้วย
นี
โอเค่ไหมพ่อติ๊กเราเว้ลาจะจับแล้วนะ
โอ
อ่าจับเลยจ้ะ
เอาพ่อปุ้ยจับมา จับเข้ามาขึงกระจุ้งค่ะนี่
มันมันหล่นมันหล่น
เร็วๆปุ้ย เออ
เออ ยังไง
พ่อปุ้ยไหม
มันทำไมมันไหนบอกว่ามันบินไง
อืมแมงแคงมันไม่ค่อยบินเลยลูกมันไม่บินเลยมันจะไต่
นี่ไง
อ่าบักหลาย
ได้ทีละนี้
อ่าเห็นไหม
ได้ทีละนี้
นี่จะเห็นพระอาทิตย์เห็นไหม
เนี่ยพ่อปุ้ยนี่เหรอ
บักหลายเอาเดี๋ยว
เออ
พี่น้องมุกไปเห็นบ่ครับนี่
แมงแคงขาโป้งง่ายเลยเนี่ย
นี่แข้งขาโป้งไง
หอมเป็นหอม ตามแก้วเนาะ
เป็นหยังเป็นหยังเอื้อนขาโป้งพี่น้องเบิ่งนี่ขามันโป้งอืม
ขามันโต ขามันอวดอวด
ขามัน
ขามันอ้วนอ้วนนี่ครับ
อืมหอมอืมหอมมาก
อู้อู้พ่อปุ้ยเอามาเอามาพ่อปุ้ย
ขามันอ้วนๆ
อ๋อเห็นแล้วพอดี
เอามา
ครับ
เห็นแล้ว
ปุ้ยนั่งลงเร็วๆเหลืองเหลืองเลยฉันมาอยู่
นั่งลงนั่งลง
อู้
โอ
เอาเอา
้เต็มเลย
อืม
ปุ้ยเร็วเร็ว
บัดนี้
เอา
เต็มเลยเดี๋ยวเดินจับเอง
เอ้ยอะเออหมดว่ามันใต้นี้มาแล้ว
เออเอา เออ มันมันลงข้างล่างมาแล้ว
มันลงข้างล่าง
มันหอน
อืม
ต้องเอาตอนเช้ากับตอนเย็น
อุ้ยเราต้องเก็บ
มันลบแดด
โอ้แบบ โอ้โห เอาหมดอ่าน
ตัวนี้ตัว
มัน เป็น
ปีนะหานั่งเก็บเอาเลยปีนะ
นี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ตัวนี้แม่ตัวนี้
กินเป็นบ่อันนี้ ไปแล้ว
เสบาน
แต่เราไปแวนกัน
ดูเดี๋ยวนี้เต็มเลยข้างล่างอ่ะ
เราเก็บเมื่อไหร่เราเก็บตอนไหน
ไปเอากระสอบ
เนี่ยปติ๊กเต็มเลยเนี่ย
เอาต้องแง่งเอาเอาต้องอันนี้เอา
ใช้เบมือเบิ่งดู
บริโอบอกมันว่า
โอ้
เขาที่ภูเข้าน่ะ ได้ว่าให้ไว้นะ
ห้อมคือมันแมงดาเลย
ตอนให้เพื่อนกูเข้านะ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เอาทางเขาจงไปเอารถออกมา
ไม่ดาว
แม่บ้องนางนี่
ว่ามันใต้ลงมันใต้ลง
มันใต้ลงหูหมดละมัน
เบิ่งดู
ฝั่งนั้นยังไม่ได้เก็บเลยมันใต้ไป
ใต้หมดละ
โอ้เต็มกำมือแล้วนี่
ฝั่งนั้นอ่ะ
เออ มันเอาออกไม่ได้นี่
เออ
อืม
ออกไม่ได้ครับ
ก็
ออกไม่ได้ครับ ออกไม่ได้ครับ
เต็มอายาครับ
อะไรใส่ไว้
เต็มอายาครับ เต็มอายา
ลูกหลานก็เตรียมอันเนี้ยตากแดดอันเนี้ย
บริยาน
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ๊ย
โอ้โอ้อะไรอะไร
โอ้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 
โอ
เต็มเล้ ย
โอ้
เต็มเลยเหรอไหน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 
ติ๊กตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่
จับแล้วแม่
โอ้แม่นความมันอยู่ในเครือผักบุ้งเต็มเลย
โอ้
อืม
จับขึ้นมา จับขึ้นมาท่านจับขึ้นมา
นี่
โอ
ไวๆนึก้ว่าเออ
ยโอ้ ยเป็นแข็งหน่อยอ้าวอีจีลอยถือลูกกลางหน่อยคันล้มหน่อยลูกกลางหน่อย
ระวังมันเหี่ยว
จาก
ไม่ร้อนเหรอ
กระตีบกลางขนมลูก
กูเอามาชื่ออย่างเนาะย่องเนาะ
มันมีเป็นบ้องอยู่นะ
เออ
โอ้พี่หวานนะได้เยอะเพราะที่ขายเอากระลุงหาตั้งเยอะ
มาไหนเออ
มันไตออก
โอ้
หายังไม่ได้ทาย
โอ
เธอเปิ
้
จาก
ซ้ำลูก
ดเธอมันออกแม่มันออกมาแล้ว
โอ้เต็มเสื้อว่ะ
โอ้โอ้โอ้ยหวานตัวใหญ่มากเลย
โอ้โอ้ยาย
ฮานแม่ยังเอาไม่หมดเอา
แม่ โอ๊ยแม่
เอา
ไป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 
เดี๋ยว
ไหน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 ใส่ไว้ใส่ไว้โอ้ยาย
โอ้
ไหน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 โอ
เต็มกำ โอ้้
เยอะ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 โอ
เต็มเลย โอ้้
เยอะมากเยอะมาก
สะท้อนเสียง สะท้อนเสียงบ่ค่อยเห็นปานใด
เออ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อู้เป็นพุ่มเลย
โอ้ไม่แรงทำไมยังเนี่ยโอ้ไม่ดาวตัวใหญ่มันอยู่ข้างล่างอะ
อืม
เออ ตัวใหญ่มันจะอยู่ข้างล่างไหน
ดู
เพราะว่ามันมันอันนั้น
ไม่ไงรูมัน
มันร้อน
โอ้ยไม่ดาวนี่ไงเลย
ไม่มันไม่ได้อยู่ในรูได้ลูกมันอยู่ตามเครือผักบุ้งนี่แหละ
โอ้ยมันมีคนคนนึงต้องตีคนนึงต้องทุบไหม
อืม พูดอะ
โอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะพ่อติ๊ก
เบิ่ง จักเขาเจ้าเฮ็ดหยังกันครับนี่ พี่น้องว่างไว้มุนอุ้ยปุ้ยหญ้าแปลนเบิด
นี่จ้าทำอันนี้
นะโอ้เอาอันนี้
นี่อ้าว
บักแม่แข้งขาโป่ง
ใช่
หอมคือแมงดานี่ครับ กิน
หอมน้องหอมมากเลยอะน้องฟิวหนูหนูอัน
หอมมากครับ
อันสั้นมาลงได้แล้วลูก
โอ้อาเด็กๆถือให้ยายด้วยโอ้ยายไม่ร้อนเหรอ
เดี๋ยวถุงนี้
โอ้ว่ะมันอยู่ในรูอ่ะ
เราก็สั่นอยู่
ตัวใหญ่สุดอู้ยายได้ตัวใหญ่สุดเลย
โอ้ยแต่ละคนยักไปบ้างนะ
อยู่ในภูแหม
บินครับ
มันก็เลียนลงห่มพู้นแหล้ว
อีหลีแหละนี่น่ะ แม่นแม่นแม่นเขาค่อยแยก
มือแรงมือแรงเด็ดออกเนาะ
ดูสิตัวเบลอเลยโห
พู้นน่ะ โอ้ปุ้ยมาตัวเบ้อเร่อเนาะ
อุ้ยป้องข่าวแห่งตัวไงพ่อปุ้ย
เหรอ
ใช่ยังอยู่ในรูเนี่ยยังอยู่ในรูนี่
มันลงพื้นเนาะ เออแล้วตอนเย็นมันจะขึ้นแต่ตอนเช้า ตอนเช้าเนี่ย มันจะขึ้นมากินน้ำหมอก
ยาย ยายสุก
ยาวลงขยาวลง
เออถ้ามันลงไม่รู้
หือนี่โอ้เยอะแยะเลยทีนี้
เดี๋ยวมันก็กระโดดเข้ากล้องหรอก
อืม กระโดดเข้ากล้อง อะไรกระโดดเข้ากล้องเหรอเออ
เออเก็บครับเก็บได้เว้ยเก็บ
กล้วย
กล้วย
ครับ
เดี๋ยวกล้วยก็กระโดดเข้ากล้องหรอก
แมงแคงนะถ้ามันเจอคนมันจะ
เอาถือ
ฝั่งนี้ไม่มี
ทิ้งตัวเลยนะ
ก็ถึงถือ
เอาเอาเลย
ครับ
เอาตัวใหญ่สุด
ไหนจ้าหยิบอะไรครับจ้าอ่ะไม่ได้เห็นเลยลูกพี่หมายก็มานำการรู้เขาล้มมันอยู่อันมีอันเดียวค่ะ
อ่าอ่าถือถือวาย
ถอดทำไมเสื้อแขนยาวนะ
ไม่ได้เห็นเลยเนี่ย
เออ ใส่กันแดดมันมาถอดตีต้น
ใคร จากพี่ต้นคะ
ออกจากโมงนี่
อ๋อยาย
ตัวตัวใหญ่สุด
เป็นงานแรงมืออื่นนะ
แรงมืออื่น อืมเขาต้อง
บ่มีเลยเดี๋ยวนี้
เขาต้องโฟกัสแล้วเขาก็อืม
เดี๋ยว
วันอื่น
กลางคารถ
อย่างสามสี่คนนี่
แม่ดาวต้องเจอ
อหย่างมันอยู่ในเฟียง
พอติ๊กเนี่ยพอติ๊กเออ
ปาดพี่น้องว่าไปครับ
อยู่ใต้เฟียงครับ
อยู่ใต้เฟียงไง
อาเพียบเลย
อืมกระติบมาเพียบเลย
เอาเก็บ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 
เลยตัวเล็กมันไม่แซ่บ เอาตัวตัวใหญ่มันแซ่บ
เพื่อนนะพันหน้าโอ้
โอ้นี่ไง
อันนี้โฮมมากะกลัวมาเลยไม่เห็นคนเลยวะ
โอ๊ย กันแล้ว
อุ้ยนี่ไงนิวตันครับเพียงไม่ตัดทำไม
อยาก
แม่มันดุด แม่มันดุด แม่มันดุด
เออ นี่ไงลูก
พี่กวางว่าน่ะเป็นเส้นเป็นเส้นเลย
อะไร เป็น
แม่ช่วยต้องเก็บ
อ๋อ
ยัง
หน่อย
เหรอ
ต้องเจอไม่อันเลย
โอ้แม่มันต้องเอาแหน่ไปห่อเราเอาสั้นๆเอานะ
เจอไม่อัน
โอ้ยายก็มานำครับ
อันนี้นี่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 ไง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 
ฟิวฟิวฟิว เจ้า
อารมณ์หอม
หอมคือแมงดาเนี่ย
หอมอ่อนกว่าแมงดา
ถ้า ตำเจียวป่นซื้อปลาทูในการ
พี่เชียวให้แม่กวางน้องอะ
ปลานั้นก็เซฟ มีปลากดปลาน้ำของ
อืม
ดีกว่า
ข้อข้อปลาดุก
ยังไงน้องทำไม
แง่แง่บายอืมอู้ขันแล้วจะไปคลุกกันเฟียงเนาะ
นี่น้องจับได้อีกแล้ว
อืม เออยังอยู่ใหญ่
ไหนคะลูกโอ้เก่งจังเลยตัวใหญ่จังเลย
ใส่ถุงใส่ถุง
ดอกไม้นะฟังเห็นไหมเขาจะเห็นดอกไหมไม่ว่าเพื่อนเห็นดอกไม้นั่นไหม เห็นเส้นมันไหมเห็นมันชัดไหม
เห็นแค่สองตัว
สองอะไรนะก็เป็นเครืออยู่น่ะน้ำเครือน่ะ
เอาตัวยา
อันนี้ก็เยอะนี่
ไปเอาเว้นมันจะไปถ่าย
ตาถั่วหรือเปล่า โอ้ น้ำคือเยอะใช่ปะ
น้ำเดือสูอย่าเพิ่งติ๊กแกเย็นๆมันจะทิ้งตัว
อืม
น้องฟังเห็นไหม
เห็นแล้ว
นี่ตรงข้างล่างนะก็เต็มเลยนะ
เออ นี่
ใช่เธอเห็นไหม
อันนี้นะ
แม่
เธอเห็นไหมเธอเห็นไหมหนูบินไปแล้วเห็นไหมมันตกใจมันบินไปแล้ว
แม่
อ่ามันคือตกใจง่ายใช่ปะ
มันตกเลยนี่เธอนี่
โตบักไง
นี่เลยน้ำปานนี้ที่เอาได้
โอ้โอ้โอ้ตัวใหญ่เหรอวะ
อืม
แล้วก็ตัวนี้ด้วย
เย็บน้ำเลยลูก
โอ้ยเอาบ่ได้ไปเบิร์ดไปแล้วไปแล้วไปแล้วละ
โอ้ บู บูเข้าไป บูเข้าไป
นี่ไงตัวใหญ่มาก
ไม่ได้ได้มึงจะเอาแล้ว
อ๋อ
ไปลูกไป
เอาแล้วว่ามันต้องเอาอย่างไปขึงเอาไหมโคไหมโอ้ติ๊ก
บู
ติ๊ก
เต็มอายะ
เอาได้แค่นี้เลยเรา
เออเจ็บอันเนี้ย
เต็มอายะครับ
อู้
อะไรลูก
มันเยอะแต่
อืม
เอาไม่ได้
เอาเข้าไปบ่ได้อะพี่หวานมันเปียกนะลูก
โอ้หอมโอ้
กดตะไคร้แมงคามพวกเราด้วยนะครับ
แมงแคง เอ้ยแมงไอ
แมงคาม
แมง
แมงเคงค่ะลูก
แมง
แมงแคงครับ
โอ้ยลูกทำอะไรอ่ะ
แล้วก็
อะไรคะกด
ฝากกด
ท้ายหน่อย
กระดิ่งด้วยครับ
ฝากกดกล้วยก็ด้วยครับ แพงนะครับ
เรามี
เต็มเลยนี่
อีกอย่างเลยนี่
ผมไม่เจอตั้งหลายขบวนสามขบวนมี เอ้ยไม่ใช่ห้าขบวนมีเท่านี้ครับ เมื่อกี้เราได้
นี่
เยอะมากเลย มีตัวใหญ่ใส่บ้อมด้วย
ฝากช่องด้วยนะครับ
ฝากช่องด้วยนะครับ
กดกระดิ่งให้ด้วย
กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ และมาดูกันใหม่นะครับ
โอเคครับ บ๊ายบายลมหนาวมาแล้วครับ